ว้าว
น่าคืนมากน่าคืนน่าคืนไม่ได้
นี่
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาไงต่อดี
กรีดกันใหญ่ที่ด้วยอย่างเงี้ย
อ่ะ เปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยวให้เข้าอยู่ในตู้เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า สำหรับคนที่ชอบเพลงของพวกเรานะครับก็สามารถโหลดที่ดอกจัน339หรือว่า RS Super เหมาเลยครับ
ใช่แล้วหรือว่าติดตามผลงานพวกเราได้ที่ ilovecomikaze.com นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ
ซึ่งใน ilovecomikaze เนี่ยไม่ได้มีแค่เพลงของพวกเราแน่นอนมีของหลายๆวงเลย
ถูกต้อง
ใช่แล้วทั้งคามิกาเซ่อะไรก็ว่าได้
และที่สำคัญนะครับวันนี้เราพูดเรื่องการ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เราพูดเรื่องการฝากเพลงมาแล้วนะครับเกิดว่าเราก็มาฟังผลงานที่ใหม่ๆของพวกเราบ้างดีกว่าครับ
ใช่แล้วครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเราก็มีเพลงใหม่ล่าสุดออกมาด้วยนะ
ถูกต้อง
ซึ่งก็ได้ on air ไปแล้วประมาณ2 เดือน
ครับ
2 เดือนนี่คือรอให้เพลงใหม่ออก
ถูกต้อง
ซึ่งเพลงใหม่ล่าสุดพวกเราจะออกหลังสงกรานต์นี้แหละแต่ตอนนี้มันยังไม่ออกเพราะฉะนั้นเราจะเล่นเพลงนี้ไปก่อนนะครับ
ได้ครับผม
เพลงนี้ก็คือ
เอาใหม่เอาใหม่เพลงล่าสุดของ K-OTIC ชื่อว่าอะไรครับ ถูกต้องครับ
เก่งมากเก่งมากถ้ารู้ขนาดนี้ไปฟังอะไรกับเพลงนี้ครับเผื่อวันพรุ่งนี้ครับ
ไม่ได้แล้วอ่ะทำไงดีถือไป เมย์ถือได้เหรอ บังเขาอ่ะดิ
ไม่มีใครอยากเลย เรื่องที่เราอยากทำฉันเองก็คน ฉันเองก็คนหนึ่งที่ไม่เคยโกหกหัวใจ
ก็แค่อยากจะจำ คนที่รักหมดใจ
ฉันลืมไม่ไหว หรอกไม่ลืมไม่ได้หรอก
ไม่ได้ลืมคนง่ายเหมือนใครไม่มีใครรู้ อายอ่ะ จะเตรียมมันไว้ให้เธอ
ช่วยร้องด้วยนะ
เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะกลับมา เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ เพื่อวันพรุ่งนี้เธอไม่เหลือใคร และนึกขึ้นได้ว่ามีฉันเพื่อวันพรุ่งนี้ฉันกลายเป็นเขา ได้กลับไปยืนที่เดิมตรงนั้น เพื่อวันพรุ่งนี้เรื่องที่ฉันคิดมันเป็นจริง
อาจจะต้องเลิกลา แต่ไม่เคยเลิก ฉันทำไม่ไหว หรอกให้เธอไม่ได้หรอก ได้แต่ยอมทำตามหัวใจ เพื่อต้องการเปลี่ยนแปลง แต่ฉันไม่เปลี่ยนไป ฉัน
โอ้ยเมื่อยมาก
ให้เธอไม่ได้หรอกไม่ได้ลืมคนไหน
ของขวัญที่จะให้ หนังสือเล่มนี้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้
ฉันที่เธอไม่เคยใส่ จะเตรียมมันไว้ให้ เธอ
เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะกลับมา เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ เพื่อวันพรุ่งนี้เธอไม่เหลือใคร และนึกขึ้นได้ว่ามีฉันเพื่อวันพรุ่งนี้ฉันกลายเป็นเขา ได้กลับไปยืนที่เดิมตรงนั้น เพื่อวันพรุ่งนี้เรื่องที่ฉันคิด
มัน
โอ้ยเหนื่อย อย่ายกสูงมากเอาไปตรงนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ เพื่อวันพรุ่งนี้เธอ ไม่เหลือใคร และนึกขึ้นได้ว่ามีฉัน ได้กลับไปยืนที่เดิมตรงนั้น เพื่อวันพรุ่งนี้เรื่องที่ฉันคิดมันเป็นจริง
언젠가 다시 돌아올지도 모르는
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นั่นก็คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรานะตอนนี้นะครับ
ถูกต้องครับผม
ใช่แล้วนะก็ขอฝากทุกคนด้วยกับเพลงนี้เผื่อวันพรุ่งนี้นั่นเอง
อยากบอกว่า MV ก็ออกมาแล้ว
ยังครับยัง
แต่เพลงยังไม่เล่นนะครับ
แต่อย่างนี้ดีกว่าก็อย่างที่บอกไปว่าหลังสงกรานต์จะมีซิงเกิลพิเศษออกมาด้วย
เราอยากจะพูดเรื่องซิงเกิลตัวนี้หน่อยละกัน
ได้ครับ
คือตอนนี้เนี่ยพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยนะครับสำหรับซิงเกิลที่กำลังจะออกตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอยติดตามผลงานของพวกเราผ่าน ilovecomikaze.com ด้วย
ใช่ครับผม
เพราะจะ on air ที่นั่นเป็นที่แรกด้วย
แล้วก็สามารถมากดไลค์ Instagram ของพวกเรา K-OTIC ได้ด้วยนะครับผม
ยังไงครับ
ก็สามารถเข้าที่ Instagram หรือว่า Twitter ได้เฮ้ย เพื่อนเล่นเหรอ พูดเล่นพูดเล่นแต่เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับวันนี้พวกเรา K-OTIC เนี่ย
Instagram
พอแล้วพวกเราอะตื่นมาตี 5เพื่อจะนั่งรถไปสุวรรณภูมิ เพื่อจะนั่งเครื่องบินมาที่นี่
แล้วก็ถ่ายรูปลง Instagram
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องมีโชว์พิเศษพิเศษ ให้แจกกันนะอ่ะ
มีของมาแจกก่อน สำหรับเพลงต่อไปนะครับเราก็อยากจะ แจกก่อนนะแจกก่อนนะ ใครแจกดี
แจกรูปก่อน
ใครอยากได้บ้างยกมือขึ้นหน่อยแล้ว
ให้จงเวแจกอ่ะวันนี้เป็น
ก็ไม่แจกเร็ว ให้จงเบแจกเพราะว่า
Happy birthday
to you อ่ะช่วยร้องหน่อยเร็ว Happy birthday to you Hey hey ดังอีกดังอีก Happy birthday จงเบพัก
Happy birthday to you
อีกรอบดัง
Happy birthday to you
สวยๆสวย
ขอบคุณมากครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะวันนี้เป็นวันพิเศษของจงเบ
วันครบรอบ
วันครบรอบ 26 ปีแล้ว
ไม่ใช่ 26 แล้วเหรอ
ใช่เคนตา27
แก่มาก
จริงๆพอดีว่าเมื่อวันก็วันเกิดเคนตานะ
ใช่แล้วเราจะร้องเพลงอีกรอบ
อีกรอบไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้สองคนนี้สักให้พูดอะไรกับแฟนหน่อยดีกว่าเรื่องวันเกิดอ่ะ
ติดตามแล้ว
ให้เจ้าของวันเกิดวันนี้พูดก่อน
อ่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม K-OTIC แล้วก็รัก K-OTIC ครับก็ ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมานะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคตบมือให้กับเมย์หน่อยเร็ว
Happy birthday to you เคนตะครับเนี่ยจะฝากถึงแฟนๆครับ
โอเค ครับสำหรับวันเกิดปีนี้นะ
วันเพ็ญเดือน12
ไม่ใช่
น้ำเต็มตลิ่ง
ไม่ใช่กำลังจะซึ้งเลย
ไม่ใช่พอแล้ว เคนตะเลอะเทอะไม่ชอบเลยอ่ะเลอะเทอะ
ก็สำหรับวันเกิดปีนี้นะครับเคนตะ ขออย่างเดียวเลยขอให้ทุกคนรักพวกเราไปตลอดไปครับ
ว่าเป็น
โอเค
โอเคเรามาซึ้งกันแล้วเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้พวกเรามาไกลมากตื่นตี
เพื่อนดูไม่ได้จะเห็นด้วย เพื่อนไม่ได้จะเห็นด้วย
5 เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีโชว์พิเศษแน่นอนใช่แล้ว
ไม่ธรรมดาถูก
แล้ว